สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ มาถึงหลังเขาแล้วเนาะไปกับน้องหมานะครับ น้องหมาผม เอามาหนึ่งตัว ไม่ได้มาเยอะนะครับ เอฟ ซี ก็ ขึ้นมา แล้วก็อีกแป๊บนึงก็กลับเนาะ เพราะว่าต้องขึ้นมานะครับ เอฟ ซี อยู่บ้านก็ไม่รู้จะ ไปถ่ายคลิปที่ไหนเนาะ ก็ ฝนก็ตกด้วยนะครับ ขึ้นเขา ถึงแม้จะ เหนื่อยเนาะ แต่ก็ฝนตกนี่ครับ พักไม่นานนะครับ เอฟ ซี ก็หายเหนื่อยแล้ว ฝนตกถ้าแดดนี่โอ้ย เอฟ ซี ต้องใช้หมวกเนาะ พัดนะครับมันร้อนเนาะ นี่ฝนตก แต่ตอนนี้นี่เสื้อผ้ากางเกงเสื้อผ้าผมเปียกหมดแล้วนะครับ เดินทางครับ เอฟ ซี ให้ จะได้เย็นเนาะ โอ้โอ้โอ้ ทำไมมันรกอย่างนี้เนาะ นี่ครับน้องหมาผมก็วิ่งก่อน พา เอฟ ซี เดินเลาะดูเขา ดูป่า น้องหมาผมตัวนี้ มันจะมากับผมอยากจะมากับผมทุกครั้งนะครับที่ผมขึ้นเขาเนาะ ไปแล้วนน บางครั้งผมก็ให้มาบางครั้งก็ไม่ให้มานะครับ เอฟ ซี ไปแล้วนู่น โอ้น้ำตรงนี้ไม่มีนะครับวันนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ ไปครับนี่ ดินอยู่ตรงนี้มันจะเป็นดิน ดินทรายเนาะมันเป็นทราย นี่ครับผมต้อง แต่ก่อนน้ำจะไหลนะครับโอ้ไหลอยู่เนาะทีนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับพี่ซี น้ำไหลแล้ว สองสามวันก่อน แห้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ น้ำไหล สองสามวันแห้งหมดเลยไม่มีน้ำเลยนะครับพี่ซี ไป น้องผาน้องหมาผมก็วิ่ง นี่ครับ ชม ป่าชมเขา หาอยู่หากิน เดินขึ้นมานะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ใครเนาะขึ้นมาหาหน่อไม้เนาะ เก่งจริงๆครับ ครึ่งเขาเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยนะ ขึ้นมาหาหน่อไม้ ไปทางไหนเนาะลืมแล้ว โอ้ไปทางนี้เนาะ โอ้นี่ไง ตรงที่ผมทำไว้เครื่องหมายไว้ มาครับ นี่ ไป เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็ ไปลงอีกทางหนึ่งทางที่เคยขึ้นประจำเนาะ ขึ้นไป ขึ้นหาอยู่หากิน ไปครับ นี่ โอ้ ไกล เข้าป่า ตรงนี้แหละครับบริเวณนี้นี่มันจะไฟไหม้เนาะ นี่ครับไฟไหม้แล้วก็ ก็ จะไม่ลุกเท่าไหร่นะครับพี่ซี นะครับ ต้นไม้ก็ต้นใหญ่เนาะ เห็นแล้ว โอ้ แจ๋วแจ๋ว นี่ครับ ดูไกลๆเนาะครับพี่ ดูเสียงอะไรเนาะ เสียงนกเสียงหนู เสียงอะไรไม่รู้นะครับพี่ซี ไปครับ เอาผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ซี ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ